สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้านะคะ หาคอนเทนเนอร์พี่น้องเอ้ย มะม่วงเปรี้ยว เยอะแยะเลย มะม่วงเปรี้ยว ถุงละ25 บาทโลกว่า ใส่สี่ลูก เดือดร้อนๆกินเปรี้ยวๆก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มีมันฝรั่ง มีฟักทอง มีข้าวโพดหวาน มีมันกระต่าย บ้านเฮาก็เอิ้นมันแจวไปหมกมันแจวกิน หมกมันแจวพี่น้อง งามบ่พี่น้อง งามบ่มะม่วง มะม่วงสวยสวย แก้วขมิ้นเหลืองอ่อน มันฝรั่ง ฟักทองนะคะ มะละกอจ้ามะละกอ ฟักแฟงนะคะ ถั่วฝักยาวจ้า ถั่วฝักยาว หาคอนเทนเนอร์พี่น้องเอ้ย จำลองก็ได้ หาคอนเทนต์กลางคืนส่องไฟหาว ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงค่ะ รถพุ่มพวง ข้างล่างนี่เป็นมะนาวนะคะ ข้างล่างนี่เป็นมะนาว หาคอนเทนเนอร์พี่น้องเอ้ยผลไม้ผักสด มีองุ่นเขาปิดไว้ ไม่ให้มันโดนลม ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ ตำแจ่วผู้ใดมักตำพริกหนุ่มบางคนเขาก็กินดิบเลยเห็นเขากินในโทรศัพท์ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงกันค่ะ หาคอนเทนเนอร์พี่น้องไอ้8 นาทีมา มะนาวบ้านแพ้วสวยๆ มะนาวแป้น ส่องหาพี่น้อง พรุ่งนี้เช้าออกขายนะคะ ถึงที่ขาย6 โมง อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหน่อยนะคะ ยายจำลองก็หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ส่องหาคือกบนี่ กลางคืนพี่น้องบ่ได้ กลางคืนก็บ่ได้ ตื่นเช้าลูกออกไปขายนะ เราก็ถ่ายบ่ทันเขาดอก เพราะว่าเวลาเขาถ่าย8 นาทีเขาแล่นไปฮอดไกลแล้ว 8 นาทีนี่แล่นฮอดไกลเด้อพี่น้องได้หลายกิโล ช้าบ่ได้เวลาขายของเขาบ่ลังบ่รอเราแล้ว เราต้องถ่ายไว้แต่ยามกลางคืน แล้วยามใดก็ถ่ายยามนั้นล่ะพี่น้อง หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงกันจ้า แตงโม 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 มะนาวเปรี้ยวๆ หอมๆ ใส่ยำใส่ส้มตำเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย